แล้ว
เอาแชร์กลุ่มเองก็ทักมาดิเฟซไหนไม่รู้เลยนะ
และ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 ตัวละครผมมาแอดและตัวละครผมมาแล้วตัวละครผมมาแอด
แต่ให้ให้แต่ตัวละครอ่ะแต่แอดไม่ให้ของไม่ให้กล่อง
ไว้ของมันไปด้วยกันของแชร์กลุ่มมันจะแยกกันไปได้ยังไง
เออมันมันใส่มันใส่โค้ดมันก็ต้องเข้าหมดเลยนี่
ไม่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 แล้วของผมอ่ะ
<laughs> คนอื่นเขายังได้เลยจะไปไม่ได้วะ
เออ
ผมไม่ได้อ่ะ
มันต้องได้สิของมันไปด้วยกัน
เออมันเป็นมันเป็นโค้ด
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ยไม่แต่ของแชร์อะแอด
ได้ของมันเป็น ของแชร์นั่นแหละมันไปด้วยกันถ้าเองได้ตัวละครมันก็ต้องได้กล่องสิ
แล้วไหนอะกล่องไม่เห็นได้เลย
อื้อหือไอ้เหี้ย
เปิดแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้เปิด
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
ตัวละครวิ่งวิ่งไหวยังวะ
ระเบิดได้ไหม
มันมาเต็มเลย
ได้
อีกห้านาทีอีกห้านาที
โอ้ยมันยาวนานจังวะเฮียคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ยกูเริ่มคันมือแล้วเนี่ย
<laughs> ใจเย็นดิกูเพิ่งมา
ปวดเยี่ยวด้วยอันอันเยี่ยวเนี่ยพี่
เดี๋ยวไปวาโลแรนต์ต่อละ
เดินไกลยังวะ แอบไกลอยู่นะ หึ
อีกสามนาทีใช่ไหม
อีกห้านาที
ห้านาทีเลยเหรอผมจับเวลาไว้นะห้านาทีอะ เหลือสามนาทีเนี่ย
เหลือสี่นาที
ไม่มี ดี เอ็กซ์ เหรอวะ
กูอยากเล่นสไนมากกว่าว่ะเพื่อนฮัลโหล คนสู้ใครเขาไม่ได้เลย
เดี๋ยวเขาก็จัดให้รอก่อนวันนี้อาจจะ รวมน่าอาจจะทนายล้วน วันต่อไปอาจจะแข่งแทนก็ได้
วันเออวันหลังต่อไปไม่มีเฮียอะไรแล้วก็ได้
สไนระยะไกลอย่างเงี้ย
เออ
แอดตัดต่อเลยแอด
เสนอดิเสนอดิเสนอดิ
จัดอะไรวะต่อ
เนี่ยทีมละสามเนี่ยมีหกคนเนี่ย
ทำอะไร
นายล้วน
เออสามสามดวลทนาย หน้าสนหนึ่งหนึ่งอพี่แอด ไปดวลสามสามหนึ่งอ
แบบระยะพันเมตรอย่างเงี้ยสไนอ่ะ
กระจูครับตั้งโลกก็พอแล้ว
ให้พ่อมึงเล่นแน่ไอ้สัตว์
ตั้งโลกก็เหลือเฟือแล้ว
สไนพันเมตรเลย
สามสาม ทีมชนะเอาเลยสองสามกล่องอะไรเงี้ยยิ้ม
ทีม
ช้าก่อนน้องชายสำหรับใครที่เป็นแอดมิน warz หากคุณต้องการจะเปิดเซิร์ฟ warz แต่คุณยังไม่มีเว็บไซต์ผมมีเว็บไซต์มานำเสนอ มีระบบเติมเงินผ่านธนาคาร คิว อาร์ Code มีระบบซองอั่งเปา มีระบบกดโปรโมชั่นต่างๆร้านค้า มีระบบเช่าตัวละครมีระบบ เติมเงินสะสมรับของออนไลน์มีระบบกาชาปอง สามารถปรับแต่งหน้าเว็บได้ทั้งหมดเลยนะครับมีระบบหลังบ้านแอดมินสามารถ add โค้ด เพิ่มตัวละครเช่า เพิ่มของออนไลน์หรือว่าสามารถดูยอดการเติมเงินได้นะครับผม มีระบบกาชาปองแล้วก็หน้าตาของเว็บไซต์สามารถปรับแต่งได้เพียงเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากมาจากคลิปช่องเลวัดสุดเดือนแรกใช้ฟรีไปเลยโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเว็บไซต์
สองนาทีเว้ยสองนาทีเว้ย ตัดกระหน่ำโพสเข้าไปเลยโหพี่เนยแม่งเก็บหมดเลยเฮีย พี่เนยออกมาให้ผมเถอะ
มันมีคนอยู่ข้างในคนนึงอ่ะ เอส ดี อ่ะ
แม่งก็ไม่มีใครถมข้างในเลยอ่ะเล่นกันแต่ข้างนอกอ่ะไอ้ข้างในยิ้มหวานแล้วนะไอ้ข้างในจะอิ่มแล้วนะ
สองนาทีสองนาทีสองนาที ปัด
เออ
วิ่งไว้วิ่ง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 ไปวิ่งไป
ยับ ปัดยับ ปัดยับปัดยับ
มึงก็อย่ายิงดิข้างนอกอะไอ้เฮียมึงดูดิ
เอาโทษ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 ไปไปไป
โอ้ยเฮียบอกให้ดันโพสไอ้สัตว์แม่งเคาะกูข้างนอก
ขอโทษขอโทษ เออไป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 
ไม่ได้มัน
อ๋อล่วงหมดเลย
ไอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูเดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้โหลโหลโหลยิงกับพี่อะไรโหลโหลเดี๋ยวกูดันให้โหล โอ้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวเราอีกสองนาทีปิดโพสต์แล้วเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วนะปิดบังเกอร์เนี่ย
เฮียพี่เนมันดักข้างหน้าดักทำไมวะ เฮียเข้าไปชาร์จมันดี โอ้โหแม่งโคตรขัดขวางไอ้นี่ดาวรุ่งสกัดดาวรุ่งกูชิบหายเลย
ตายหรือเปล่า
เออโทษโทษโทษเพื่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอามันก่อนเอามันก่อนเอาตัวข้างในก่อนเลยเอาเลยเราเราพวกกัน ตายตายตายโอ้ย
สู้กันดีสู้กันไว้ สู้กันไว้สู้กันไว้
เหลืออีกหนึ่งทีใช่ไหมแอดหนึ่งทีใช่ปะ ผมมีแอดแจ้งเวลาที่นี่ขนลุกแล้วเนี่ยปวดที่เนี่ย
เดี๋ยวเราเหลือหนึ่งนาทีเนี่ยปิดโพสต์แล้วเราเรารีบขึ้นรีบยัด
ไอ้
เรื่อง
รีบยัดรีบยัดโพสต์เข้าไป
ข้างในมาจากไหนอ่ะ
แป๊บนึงแอดเนี่ยใครใครตายใครตายใครตายไปยืนรอข้างนอกเลย
รีบ รีบรีบรีบยัดรีบยัดเร็ว ไม่จะปิดบังเกอร์ร้อยชั้นอ่ะ
แป๊บนึงแอดรอรอก่อนรอก่อนผมกำลังวิ่งไปอย่าพึ่ง
เอ้ยเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยเหลือหนึ่งนาทีเนี่ยจะปิดแล้วเนี่ย เราจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
ปิดเลยปิดเลย
กดไม่ตาย
อ๋อพี่เนพี่เนเปิดร่องพี่เนเปิดร่องหนเหรอพี่
พี่เนยิงผมมาจากไหนอ่ะ
เปิดร่องหน
เอ้า
เออ
เอ้ยผมงงเลยอยู่ๆผมตายเฉยเลย แล้วแม่งขึ้นชื่อพี่เนยิงผมอ่ะ รั่วเลย
อ๋อเดี๋ยวต่อให้หนึ่งนาทีเดี๋ยวต่อต่อให้หนึ่งนาทีไปไปไป
เฮียแอดอะไรมึงเนี่ยกูโดนผียิง
เออ
ไปไปไป
ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
ไปไปเข้าไปเข้าไป
ไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับ
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีรีบยัดเข้าไปไป
โอ้โห
โอเคต่อเวลาต่อเวลาหนึ่งนาที
เอาเขาปิดประตู
โอ้พี่เนไม่น่ารักเลยอ่ะ
โอ้พี่สกัดดาวลูกผมจัดเลย
ไม่ปิดประตูแล้ววะใครล็อกประตูไปแล้ว
ไม่ยังไม่ได้ปิดหนึ่งนาทีนะ
เอ้ยปิดไปแล้วเนี่ยมันปิดประตูบักไปแล้ว
ปิดอะไรยังไม่ได้ปิด
เฮ้ยพี่เนยอยู่กำแพงขาวเว้ยเอาพี่เนย ตัดตัดตัดพี่เนยออกก่อน
ไม่น่าจะทันนะถ้าตัดพี่เนไปอะ
เฮ้ยมึงเนี่ยมึงเข้าข้างหลังกูอีกแล้วนะเราพวกกันไหม
รีบเข้าเลยตอนนี้จะไม่ทันแล้วนะห้าสิบวิแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอเค พี่เนยเพิ่งยิงพี่เนยขอเข้าโพสเข้าโพสก็เข้าโพสก็ไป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 
เฮ้ย เอาโพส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 นนเอาโพสเอาโพส
เดี๋ยวไปนอนในโพสเลย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมึงลูกตุ๊ดอีกแล้วมึงเล่นแบบเนี้ย มึงไม่ได้เข้าโพสนะไอ้สัตว์
เออ
อ่ะปิดประตูละหวย เจริญ เอาไปปิด
แอปเปิลก็ดียังไม่ถึงนาทีเลย
โอ้ ยังไม่ถึงนาทีเลยเว้ย
โอ้โหโคตรไวเลยเฮียนาฬิกากูยังไม่เดินเลย
ถึงแล้ว
สี่ทุ่มหนึ่งนาที
มันต้องสี่ทุ่มสองนาทีเมื่อกี้เลทพี่เนนี่ไม่ใช่หรอ
นาทีหนึ่งพอ
โอ้กว่าจะเกิดก็กี่วีแล้ว จริงป่ะจริงป่ะ
โอ้ยก็สงสารคนข้างในเขาหน่อยสิ
เนี่ย พวกมึงยิงกูทำไมวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
คนข้างในเขาไม่รู้อะไรอ่ะ
สงสารเอ้ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ย
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งแล้วก็ดู
โอ้โหแล้วมาลงทุนด้วยนะมาซื้อโล่สีปิดเลยนะ ไอ้โล่สีนี่ใครปิดวะแอดแอดมินหรือใครปิด ฮัลโหล ทำไมพี่แอดไม่ปล่อยให้มันปิดเองอะพี่กดโล่สีแล้วปิดทำไม
แอดติดแอดติด
หมดยังวะ
เอสดีชนะ
เยสโซได้ได้ทักทีเว้ยน้องชาย yes เรด้านะไอมิน
บ่นเหี้ยอะไรวะ
เรด้านะไอมินเรด้านะ
โอเคโอเคทักมาเลย
เดี๋ยวครับทักไปแล้วครับ เวทมาห้านาทีสุดท้ายก็ได้ไปเว้ย ขอบคุณครับวัยรุ่น ไอมินเลได้เว้ยเขาดูเลได้เชี่ย
กูไปนอนแล้วกูงอม
ไปนอนเลยครับ
แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้อย่ายิงด้วยไอ้ได้อย่าขิงด้วยวะเออ
ไม่ได้ขิงแล้วครับ
รอดีกว่าว่ะเฮ้ย
ขิงว่ามันขิงเว้ย
มาเพื่อ
แอดจัดอะไรตอบเนี่ยไม่จัดไปนอนเลยเด้อ
โอ้โห ดู มาเพื่อได้เลยครับน้องชาย
ทีเดียว
เออเดี๋ยวรวมยอดไว้เก็บยอดไว้ก่อน
โอเคมีการเก็บยอดด้วย
สองสองกล่องละ
มามา
ไหนเข้ามาอย่าง
ถ้าถ้าถ้าไม่จ่ายก็เตะหน้าอกนะ
คืออะไรวะ
เออจ่ายให้อยู่แล้วจ่ายให้อยู่แล้ว
โอเคจำไว้นะมาตินสองกล่องนะเดี๋ยวทักไป
เก็บ เก็บชั่วโมงบินเก็บชั่วโมงบิน
หนึ่งหนึ่งสไนกันเหรอ
เอาเราต่อฝั่งไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงบนรถนี่ไงต่อบนรถเนี่ย
เนี่ยผมรออยู่เนี่ยผมรอแก้เนี่ย
เชียหน้ายิงจัดอะ
นะครับศึกนี้ใครจะได้
มาดิเฮียสองกล่องว่ะไอ้สี่กล่องแอด
เฮ้ย
ไม่ถึงยังวะ
มันโปมันโปมัน
เฮียน่าอัดคลิปไว้ว่ะ
ไม่ได้ดึงมันดึงออโต้
โปเนียน เออ
น่าอัดคลิปไว้ว่ะเฮีย
อะไร มาไอ้หนู
มันโป
เฮ้ยอะไร
อะไร
เนียน
มาวินอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย
อะไรมาวินอะไรมาวินเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเฮ้ย
ใครเนี่ย
ผิดผิดผิดคนผิดคนนะ
มึงเนไหนเนี่ย มึงเนไหนเนี่ย
เนี่ยเด็กวัดปะเนี่ยตัวเนี้ย
เดวัดดาว
ไอสัตว์ตัวจริงมาแล้วน้องหลบทางนี้หลบทางหลบทางน้อง
เนเลเหรอ จะเนเลเหรอ
ไม่ใช่หนีก็ลองได้
เฮ้ยเลก็ตึงนะเลก็ตึงนะ
เลมิสตูดิโอนะพี่
แล้วนั่ง เลวัดสุดหรือเลวัดวะ
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เวอร์จริงอันนี้เวอร์จริง
เหี้ยให้เม็ดเดียวเลยโอ้โหยัดเท่
แรงเกิน
หกกล่อง
เนี่ยไม่
ไป
ว่ะ
ต้องตัดคลิปนะเอาเอาลงด้วยผมจะไปบันทึกไว้
อื้อหือเฮีย
โอ้โห
สามศูนย์
มึงก็
โอ้
หยาม
อ่ะไอ้เหี้ย
โหมึงก็เกิน
เกิน
ห้าตัวนี้คือพอนะห้าตัวนี้คือห้าตัวนี้ต้องบัตรคนอื่นได้มั้งนะ
โอเคโอเคพวกมึงรอเลยยาวๆอ่ะ
อืม
ขิงวะขิงวะ
ไอ้ที่เดี๋ยวบั่นไส้จะหันปืนไปหาแม่งหมดเลย
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยแอดใครยิงผมอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึง
เฮ้ย
มึงในไหนเนี่ย
มึงแพ้แล้วพานเหรอ คืออะไรมึงรอไม่ไหวเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิเอ้ยนู่นนู่นไป
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงชนะตามเมื่อกี้มึงเอาใหญ่เลยเว้ย
ฝั่งนู้นน่ะไปฝั่งนู้น
เอาเอาโอเคพี่เดี๋ยวนะ
อัพ
อยากเจอบ้างอะ
นี่เลยเดี๋ยวเขาหมั่นเขี้ยวหันปืนไปหาแม่ง
ใครวะเอาแอดไปดิครับ
อ้าว
นี่
นี่เรียบร้อยจบแล้วจบแล้วมั้ง
เรียบร้อยโดนตัดบินแล้วครับ
ไม่ดับนะครับ
ไม่ดับขยับแจ็คด่วน
พอดีเลยกูได้ไปเยี่ยวรอ
เอาแล้วครับไม่ต้องเยี่ยวก็ได้น่าจะแป๊บๆจบแล้ว
อะไรนะ
น่าจะแป๊บๆจบแหละมาถึงกูอะ
ไม่ไม่ใครทำลายสถิติกูได้กูยกกล่องให้เลยหกอันอ่ะ
จริงเปล่า
เออสามศูนย์นะมึงกดพี่เนให้ได้เลย
เอาเดี๋ยวกูเอาสี่สูตรให้ดู
นี่อะไปเลย
โหเชีย
ไอ้ แอดมาตินสามหกกล่องนะครับแอดมาตินอ่ะ
เอาไปเอาไป ไม่มีใครยิงออกไปเอาไปแล้วก็ดินไปเลยไป
โอเคโอเคโอเค
เตรียมยิงมาตินนะครับ
เป็นไงแอด
เก่งโหดโหดโหดนะ
ถึงวะ แค่นั้นแหละ
มาดิมาดิ
อ้าวไอ้นี่ได้สองกล่อง
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาดิมาดิมาเว้ยแม่งมีปากมีเสียงเว้ย กูได้ยินเขาว่ามาเด็กกูว่าอุ่นใจแล้ว
เล่นบ้างไม่ได้เหรอวะ
skill มือไม่ค่อยดีแม่งมีแต่ skill ปากไม่หมายเฮียนะ
เอามึงด่าใครวะ
ด่ามึงอะ
โอ้โหมึงก็พูดเกินโอ้ยมาแล้วอ่ะ
อุ้ย
ฝันดีครับน้อง
แม่งยิงกูไม่เกรงใจยศกูเลย ยังไม่ทันที่ยิงเลย
ใคร ใครมาใหม่อย่าเพิ่งยิงนะ
แตก
เฮ้ย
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 เอาว่ะเอาว่ะแชมป์เราแม่ง
หมดยุคพี่นีแล้วเปล่าวะ
เอาว่ะ
แตก
พี่เนเขาง่วงเปล่าวะ
เลยกูว่าเป็นไปได้อาจจะง่วง
ว่าเขาขี้เกียจเล่นแล้วเปล่า
แต่ละคนแต่ละคนแม่ง
เออเขาเล่นมา จะชั่วโมงหนึ่งแล้วไงเขาแบบขี้เกียจอ่ะ
อารมณ์เหมือนเขาขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ
เออเขาบอกว่าไปหานัวไปไปไปนัวนัวนัวไป
เอา
ไปดิไปดิไปดิ
อะไรวะ
นัวไหนก็ยิงกันดิก็ยิงกันดินะ
แอดมินเจ๊ง เฮ้ยเอาเลยเหรอโอ้โหไวไปเปล่า
เอาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยใจเย็น
สโนว์เปล่าสโนว์เปล่าสไนรัวๆล้วน
เอาเฮียเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกูอยู่ที่กูโดนยิง
เออกูดูดยาอยู่กูก็โดนยิง
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
ไปดิไปดิไปดิ
ไปไหนอ่ะเฮ้ยตีดิตีดิเอาเอาสักสามคนมา
สโนสโนสโน
ยัง
อยู่ไปดิสโนว์สโนว์ไปดิ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ไปดิไปดิตายแล้วดิเลยตายแล้วดิเลย
เอส
สโนสไนใช่ปะ
ยังไม่ได้ยิงเลยคอนโด
มึงยิงกูดิมึงยิงกูให้ตายดิ ตายแล้วดิเลยนะ
ดิสไปไหนแล้วยังไม่ได้ยิงเลย ยิงนิดเดียวเอง
แอดกูคมมากแอด นี่เอาไปสามหัวก่อนเลย
เฮ้ยไม่โดนนี่ไงวะ นอน แอบก่อนรู้สึกอันตราย ถอยก่อน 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 โอ้โหเชี่ยเอ้ยตายตอนเล็งพอดีผมต้องใส่สโคปคูณแปดนะไม่งั้นผมเล่นไม่ไหวหรอก ยิงพี่เนได้ตัวเดียวเองเชี่ยเอ้ย ขอหยุดเล่นก่อน ไม่งั้นพอได้สนุกกว่านี้ ไปเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะคอนโดเดี๋ยวผมไปละ อันนี้เขาไม่ได้จ้างผมนะ เล่นมาเล่นกับมีจุดเอาตังค์เอาตังค์เฉยๆไม่มีตังค์ คือมาเอาง่ายๆผมเมื่อกี้ผมไป stream ลงดิบมาใช่ไหมตอนสามทุ่มแล้วก็ผมปิดตอนสามทุ่มห้าสิบแล้วก็มา
เคย กูขอโทษกูขอโทษแอดกูขอโทษ
เล่นยึดยึดจุดต่อเลย
ขอโทษครับลูกพี่
เออทักมาทักมา
ทักไปแล้วกดไลค์ไป
ปืนลั่นไม่ออกเชี่ย
อยู่ในใจ
เชี่ยปืนลั่นไม่ออกสัตว์ บ้าหรือเปล่า ปืนไม่ลั่นไม่ออกเฉยเลย เฮ้ยเปิดโพดิ โอ้โหเชี่ย แม่งไม่เปิดโพ มันมันยัดหัวเลยเลยเชี่ย รออะไรครับโด ไม่เปิดโพเสือกยัดหัวเลยอีกต่างหาก <laughs> เชี่ยอย่างงี้กูก็หลับดิ
ก็ลองลงมาเล่นดู ลูดอะลูด ลูดหมดไม่สนลูกใคร
ไม่เปิด นี่คูณแปดมันต้องใส่คูณแปดด้วยนะคนดู เฮ้ยเป็นไรอะ จ้าเอ๋ ไปมึงสู้มาเลยมึงสู้มาเลยไม่เกี่ยวเฮ้ยไอ้นี่ย่าโดนไหม เชี่ย โอ้โหเชี่ยยังไม่ทันลั่นเลย โดนจากไหนก็ไม่รู้ยิงนะ แอดมินวัน มาติน
ทักไปแล้วครับแอดทักไปแล้ว
โนเนมเวียน
ให้แล้วให้แล้ว
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนเลย
ขอบคุณครับ
แอดพี่เนไปแล้วเหรอ
ที่นี่เนี่ยไปแล้วนะ
โอ้เนหนีละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์เก้า มาครับ โอ้โหผมผมลั่นไม่ออกอะปืนมัน มันต้องคำนวณดีเลย์ดีๆอะผมพยายามนี่ผมกดคลิกแล้วอะลูกกระสุนไม่ลั่น โดนเลยแล้วที่พี่เนยอยู่นะเขาดูตอนเนี้ย
พี่เนไปสูบพอร์ตมาเหรอพี่เพิ่งมา
สุพาร์ต เชีย
เฮ้ยมาวินระวังข้างหลังมึงอะ
เข้าบ้านก่อนไหมคนดูอยากเข้าบ้านเหรอ เฮ้ยมันเข้ามาไหมวะ เฮ้ย เอ้าเชี่ยปิดโลกใช่เลย
พี่แอดอยู่ปะวะฮัลโหลพี่แอด
แอดอิเล็กตรอนมันโดนหัวเม็ดเดียวตายไหมอะ
เซตฟาร์มไม่ตายอะ
แล้วเซรักพ่อนี่คือเซอะไร
เซตฟาร์มไง
อัดตัว
ตายไหมหัวเม็ดเดียว
โอ้ย
ไม่ตายทนายธรรมดาจริงอะถ้าทนายสี่ค่อยตาย
อยากอยากหนึ่งหนึ่งกับแอดมิน
อ่าเดี๋ยวเปิดก๊อตเล่นนะ
ไว้ก่อน เฮ้ยเอ้าโดนลิง
พี่เนเขาอยู่ไหนวะ
นี่ไงเขากำลังเกิดอยู่นะเห็นปะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีแคนลงแล้วเหรอ
เขาไปดูดบุหรี่มาวะเขาเพิ่งมา
เขาไปหลุดบุหรี่เฉยเขา
เฮ้ยไม่ค่อยมีมาแบบมาเป็นแคนแล้วเหรอ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแสดง
เล่นวี เอส ว่าไม่เอา วีเอส
กูได้กำลังลั่นเลยโดนพี่เนยยิงหัวแล้วดูเฮ้ยนิดเดียว
ลงมาด้วย
กำลังจะลั่นอยู่แล้วแหมกำลังวางเป้ารอเลย เสียดาย
แอดทำไมเธอสี่ฟาร์มเก่าผมมันยังอยู่
บ้านนั่นนะตรงจุดเกิด
บ้าน
มาเขาดู
อยู่เลยอ่ะ
แดงเหรอ
ตาท้ายตาท้ายดีฝ่ามา
หลังบ้านสองชั้นอะ
ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อฝั่งนู้นเหรอ เอ็ม หนึ่งก็ผมไม่เดียวไม่ตาม
นั่นน่ะหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่ง ไม่ได้เปิดไม่มีเวลาเว้ยแอด
นี่ คนดูว่ายิงโดนปะคนดูว่ายิงโดนปะ
นัวอยู่เข้าใจปะ
โอ้โห ผมว่าอยู่ผมเห็นพี่เหน่ข้างหน้าแล้วไปไหน โอ้ย ผมว่าอยู่ ไปไหนนี่ที่ไหนอ้อมนะอ้อมนะ
เฮ้ยเอามาดิกูช่วยยิง
ผมมองไม่เห็นอะ มาขอลองใหม่ขอลองใหม่ ขอยิงสักตัวหนึงก่อนได้ป่ะ นั่นพี่เหน่ขอคืนเดียว โดนตัวนะเว้นหนึ่ง ข้างหลังก็มี หลังก็มีข้างหลังก็เว้ย โดนจากไหนยิงวะ
แล้วพี่เนยเล่นเซตฟาร์มละ
ตายหด เต็มหัวนะเต็มหัวต้องดู เต็มหัว เซตฟาร์มนะคุณดู โอ้โหเมื่อกี้โดนตัวนะแต่ตาย
เหี้ยหัวไม่เดียวไม่ตายว่ะ
มีคนเล่นเซตฟาร์มแน่เลยเพราะยิงผมไม่เดียวไม่ตาย เชี่ยไกลเกินวะ วางเป้าไม่ถูก
เห็นเห็นเห็นแอดบอกว่า
เอ้ยพี่เนยไปบ้านของฉันนู่นแล้ว
ไอ้กล่องฟาร์มนี่มันมีเซ็ตเท่าห้าสิบกับมากกว่าสามร้อยก็มีนะ
เชี่ยเอ้ย โอ้โหคนดูประมาณนี้เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้แอดมินเขาไม่ได้จ่ายนะผมมาเล่นเฉยๆนะผมฝากไว้ด้วยกันนะครับโมซี Kingdom สี่นะ ถ้าผมอาจจะใจดีอาจจะปักลิงก์กลุ่มให้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้า